นางหล่อจังเลยอะทุกมุมเลย ยังไงเขามองฉัน <laughs> โอ๊ยอะไรอะเริ่มถ่ายแล้วทำไมไม่เห็นมีใครบอกเลย สวัสดีค่ะสาวๆต้อนรับเข้าสู่รายการดูค่ะsis กับซิสทิปก็คือยังไงวันนี้ซิสทิปก็จะมีความแบบสดใสมากเป็นพิเศษเธอดูจากชุดฉันเห็นไหมดอกไม้บานฉ่ำเพราะทุกคนนะคะกำลังรอซีรีส์จีนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มฉายกันทางช่องทาง monomax นะคะ อย่างเรื่อง Broker เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลัวอินซีก็คือกำลังฮอตมากๆในแบบฟากฝั่งแดนมังกรตอนนี้เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับของหลัวอินซีหรือใครก็ตามที่เป็นคอจีนคอซีรีส์กับทาง monomax นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่า Broker น่าดูขนาดไหนจ้ะในซีรีส์จีน Broker เป็นเรื่องราวของโจเซียวซานเป็นจารชนหนุ่มที่ปลอมตัวเข้ามาหวังใกล้ชิดกับนางเอกอย่างฉิวเจียหนิงเพื่อหวังจะขโมยงานวิจัยของเธอค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ใครจะไปคาดคิดล่ะคะ ว่าพระเอกหนุ่มของเราเนี่ยกลับมาหวั่นไหวให้กับเป้าหมาย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังแอบมีใจให้กับเธอผู้นี้อีกด้วยล่ะค่ะ งานนี้พ่อจารชนหนุ่มเขาจะเลือกอะไร ระหว่างงานวิจัยที่เขาต้องการ หรือความรักความรู้สึกดีที่กำลังก่อตัวขึ้นรวมไปถึงค่ะเมื่อนางเอกได้รู้ความจริงแล้วว่างานวิจัยเนี่ยกำลังจะถูกขโมย เธอจะตัดสินใจอย่างไร จะสามารถปกป้องผลงานวิจัยของเธอไว้ หรือว่าจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ต้องติดตามกันใน Broker จ้า สำหรับซีรีส์จีนเรื่อง Broker ก็ถูกดัดแปลงมาจากเวอร์ชันนิยายเออซึ่งในตัวนิยายเองเนี่ยก็คือเขียนแล้วก็ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้อ่านตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สิบสี่ ปีผ่านมานะคะ จนได้คลอดออกมาเป็นซีรีส์ในเวอร์ชันนักแสดง จะบอกนะว่า สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะนาน แต่เราจะบอกว่าหลายๆคนน่ะนับมาตั้งแต่ปีแรกยันนับนิ้วถึงปีที่ สิบสี่ ทุกปีเชื่อป้าว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่คอจีนทุกคนน่ะเขาจะจับตาดูตลอดว่าเมื่อไหร่อ่ะจะผลิตออกมาเป็นซีรีส์เพราะว่าในตัวนิยายมันสนุกมากแล้วดังทั่วโลกคือดังมายันแบบว่าฝั่งไทยนะคะ ก็จับตามองมาตลอดว่าเฮ้ยจะเป็นแบบล็อตพระเอกคนไหนในยุคใคร จนสุดท้ายมันมาในยุคนี้ค่ะ ก็ได้มาเป็นหลัวอินซีนะ เป็นแบบนักแสดงนำในเรื่องนี้ก็คือพระเอกสุดหล่อของเรานั่นเอง ว่าแต่ว่าคือจริงๆอ่ะตัวอ๋อซีรีส์เองเขาโปรยมาว่ามันเป็นซีรีส์โรแมนติก แต่ถ้าใครได้ดู teaser เมื่อกี้แบบซิสทิปก็จะรู้สึกว่าเธอฉันเดาได้ว่ามันต้องดราม่าซึ่งว่าเราว่ามันก็น่าจะดราม่าหนักมากพอสมควรในช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเข้าใจปะพระเอกเป็นจารชนก็คือแบบมาต้องมาขโมยวิจัยของนางเอกเออแล้วสุดท้ายเขาจะไปรักกันได้ยังไง นี่เป็นสิ่งที่ทำให้คอซีรีส์ทุกคนติดตามเรื่องนี้เหมือนกันจ้า ใดๆก็ตามก็คือนอกจากตัวเนื้อเรื่องที่ทุกคนน่ะลุ้นว่าอ้าวนางจะไปลงเอยกันยังไง แล้วพอพระเอกขโมยผลงานวิจัยนางเอกมันจะรับได้หรือเปล่า <laughs> ถึงออกใช่ไหมแต่จะบอกค่ะว่าเหตุผลที่ต้องดูนะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อกี้ที่เราเพิ่งพูดกันไปว่า ทุกคนอะรอจากเวอร์ชันนิยายมาเป็นซีรีส์ยาวนานนับ สิบสี่ ปีกันเลยทีเดียว จนสุดท้ายก็ได้คลอดออกมาเป็นคู่นี้นะคะ พอ confirm ปุ๊บทุกคนกรี๊ดกราดมาก เพราะว่าเป็นการมาเจอกันครั้งแรกของคู่นี้ ก็คือหลัวอินซีนะคะ and ซงเชียนนั่นเองเนาะก็คือซงเชียนจริงๆก็ดังมากๆอยู่แล้วในจีนทั้งคู่เลย พอประกาศออกมาว่าเฮ้ยลงตัวคู่กันเป็นครั้งแรก ทุกคนก็คือจิกหมอนรอแล้วแบบมีการทำ fan art จับภาพคู่กันรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้แค่รูปอะก็คือเคมีเขาเข้ากันมากๆเลยเธอ ซึ่งพอมันเป็นซีรีส์แบบโรแมนติกเนาะอย่างคอซีรีส์ต่างๆอะก็ต้องแบบดูเคมีพระนาง ความหล่อความสวยให้เข้ากันเป็นพิเศษ มันจะได้เพิ่มความแบบอ้าวจิกหมอนเข้าไปใหญ่นะคะ ซึ่งพอก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นยุคสมัยปัจจุบันที่ผ่านมาในรีวิวดูค่ะsis เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์จีนแบบแนวธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรกลยุทธ์จีนโบราณอ่ะก็เปลี่ยน feel มาดูแบบหนังจีนในรุ่นปัจจุบันกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละฉากอ่ะคือพอเป็นความโรแมนติกอะเนาะต่อให้มันจะมี mood ดราม่าบ้าง มันก็จะต้องแบบมีฉากที่ทำให้เรารู้สึกแบบอ้าวเช่นเขาแบบจุกกันแล้วพระเอกก็ต้องแบบใส่ใจอ่ะฉันก็แพ้แบบพระเอกใส่ใจไงเธอมันก็จะแบบออตี มโนว่าเขาแบบออจุกฉันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่เปล่าหรอกตื่นมาสรุปเป็นน้องหมาเลียหน้าอยู่ <laughs> บวกกับถ้าใครได้ดูฉันว่าทุกคนเป็นอาการอย่างเราเว้ยว่าเมื่อไหร่ประเทศจะเปิดก็คืออยากบินจีนจ้าบ่ได้ไปฉงชิ่งอะไรนะ อยากจะไปตาม location ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเออมีพล็อตหลายๆ location เลยที่ทำให้แบบคอจีนคอซีรีส์ต่างๆ แฟนต่างๆอย่างเงี้ยตามไปถ่ายรูปไปจิ้นไปอินกันมากขึ้นกับเรื่องนี้กับ Broker จ้ะ แหมแล้วก็พูดถึงซีรีส์จีนแล้วก็ต้องมีการ gossip gossip ในฟากฝั่งนักแสดงกันบ้าง ปกติเราจะเมาส์ถึงพระเอกก่อน แต่รอบนี้ขอพูดถึงนางเอกก่อนเลย เพราะว่าซงเชียนนะคะ ที่จีนคือดังมาก คอเคป๊อปคอเกาหลีอย่างเงี้ย ดูปุ๊บรู้สึกหน้าคุ้นๆมาอ๋อ คนนี้คือวิกตอเรียแห่งวง เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ตั้งแต่สมัย ยู เอส เอ็ม เนาะตอนนั้นก็คือดังมากเป็น girl group ถ้าใครแบบว่าย้อนไปประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นยุคที่แบบว่า K-pop เกาหลีใต้คือดังมากทุกวงเราแบบว่า เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือติดโผทำให้ทุกคนมาเต้น cover cover ก็สุดฤทธิ์มากวิกตอเรียก็เลยดังมากๆมาจาก เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แต่พอหมดสัญญาจาก เอส เอ็ม เนาะก็บินกลับมาที่จีนก็มาจะเริ่มงานที่จีนเยอะมาก อย่างล่าสุดเนี่ยก็เป็นแบบพิธีกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นโปรดิวเซอร์โอ้โหหลายอย่าง มากความสามารถจนมาแบบเล่นละครนั่นแหละแฟนๆก็ชอบมากจนเนี่ยผลงานล่าสุดที่ได้ดูกันนะคะก็คือ Broker ที่จะฉายในช่อง monomax ค่ะเมานางเอกไปแล้วมาฟากฝั่งของพระเอกกันบ้างอย่างโหลอินซีนะคะ หรือว่าชื่อว่าลีโอหลัวเนาะเริ่มแรกเนี่ยก็คือจริงๆเขาเป็นศิลปินบอยแบนด์ก่อน แต่ว่าพอผันตัวมาเป็นนักแสดงเข้าสู่วงการการแสดงปรากฏว่าแย่งซีนทุกตัวละครเด้อเออเล่นมาหมดแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นพระรองพระเอกใดๆนะคะ ซึ่งตอนสมัยพระรองก็คือแย่งซีนพระเอกมาก จนทำให้ทุกคนแบบชื่นชอบแล้วก็จับตามองเขาทำให้เขามีผลงานมามากมาย แต่เรื่องที่พีคสุดณตอนนี้นะคะ ที่แฟนๆแบบชอบลีโอหลัวหรือว่าหลัวอินซีมากก็คือเรื่อง Princess Silver คำสาปรักชายาผมขาว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังฉายทาง monomax นะคะ ใครที่กำลังกรี๊ดกราดมากก็อย่าลืมนะ มาดูต่อเลย เรื่องนี้เป็นพระเอกแบบ สุดๆ ก็จะมีบูบ้าง มีโรแมนติก มีดราม่า ไปขโมยงานวิจัย ก็ดูว่าบทบาทครั้งนี้เขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และคนที่สามก็คือจริงๆเราว่าเป็นตัวละครลับที่ฉันไม่อยากเล่าให้ใครฟังเลย เพราะไม่อยากให้ใครมาชอบเหมือนฉัน พระรองอย่างซุยไคเฉิงนะคะ เขาเนี่ยฉันชอบเขามาจากเรื่องแต่งรักมัดใจบอสที่แบบมันดังมากนะ จนทำให้มีแบบสองซีซั่นเป็นโลกคู่ขนานเด้อเรื่องนี้ค่ะใน Broker ไคเฉิงเขาเล่นด้วยแต่เล่นเป็นพระรองนะอ่านี่เราก็อยากดูเขาเหมือนกันเพราะปกติอะดูเขาในบทบาทพระเอกตลอด ซึ่งเดี๋ยวพระรองก็เดี๋ยวมาดูซิว่าเราอะจะอยู่ทีมพระรองหรือจะเปลี่ยนใจไปอยู่ทีมพระเอกในเรื่อง Broker นะคะ เดี๋ยวต้องติดตามว่าเขาเล่นเป็นใครยังไงนะ แต่ว่าถ้าณตอนนี้แฟนๆ monomax ชื่นชอบซุยไคเฉิงเหมือนกันนะคะ ก็ไปติดตามอีกหนึ่งผลงานกันก่อนได้ ชื่อ Untouchable You อยากให้รักสัมผัสได้มีสองซีซั่นเต็มๆเลย ดูกันให้ตาแตก ก่อนจะไปแบบติดตามกันต่อกับเรื่องนี้กับ Broker จ้ะ ใดๆที่เราได้กรีดกราดกันมาตั้งแต่ต้น อี พี ยันตอนนี้นะคะ จะบอกได้เลยว่าภูมิใจนำเสนอมาก Broker มีออกอากาศหรือฉายเพียงแค่ monomax Only นะจ๊ะ อ้าวใครอยากไปดูก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะแอปพลิเคชัน monomax เพราะว่า Broker จะมี on แค่ที่เราที่เดียวนะจ๊ะ และพร้อมเลยทั้งเสียง original และภาคภาษาไทย ออกอากาศทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงตรง week ละ สี่ ตอนไปเลย เออ จะได้ดูกันแบบให้หนำใจนะคะ ทั้งหมดจะมี สี่สิบ ตอน เท่ากับว่าเราก็จะได้ดู Broker ราวๆ สิบ สัปดาห์นั่นเอง ก็ไม่ช้าไม่นานเกินไปนะ ให้แฟนๆ ได้ติดตาม ตอนนี้ใครที่ตกรถนะจ๊ะ เขาเริ่มออกอากาศไปบ้างแล้ว สามารถไปย้อนดูกันได้ ก่อนจะดูกันใหม่ในสัปดาห์หน้านั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกวันพุธปักหมุดไว้ได้เลย แต่นอกจากปักหมุดวันพุธกันแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมปักหมุดทุกวันศุกร์นะคะ กับรายการดูค่ะsis กับ sis ทิปทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Gossipstar กันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย